ในไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษม จากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่วีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยทำการอีกหนึ่งวันก่อนจะหยุดยาวกันนะครับ ดัชนีก็ปรับตัวบวกขึ้นมาพอสมควรอ่าอิเล็กทรอนิกส์เดลต้าบวกขึ้นมาจะ
อืม
หกสิบ บาทแล้วครับ ตอนนี้เรามองภาพรวมตลาดแล้วก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ที่วันนี้คึกคักเป็นพิเศษยังไงบ้างพี่วี
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกนิดนึงคือพอ ความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อหายไป เราต้องเข้าใจกันก่อนว่าหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์หรือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับผลกระทบ จากความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวกับความกังวลเรื่องดอกเบี้ยขาขึ้นถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยสัญญาณที่สื่อออกมาเนี่ยดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยคงขึ้นต่อแหละแต่ก็ส่งสัญญาณว่าอาจจะขึ้นในดีกรีหรือในอัตราที่ช้าลงนะครับ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าเออหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยจากเดิมที่โดนกดดันมาค่อนข้างนานก่อนหน้านี้จากประเด็นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยพอดอกเบี้ยเริ่มมีทิศทางที่คลายตัวมากขึ้น
ครับ
คนก็เลยเข้ามาเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี
อืม
มากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยพวกกลุ่มพวก ขายแกดเจิตอะไรพวกนี้ก็ขึ้นมาก่อนนะครับพวกคอมเซเว่น เอส ไอ เอส Synnex ก็นำกันขึ้นมาก่อนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตามมาด้วยกลุ่มนี้นะครับ
ครับ
แล้วหรือก็อาจจะเป็นตัวเลขในเรื่องของการส่งออกด้วยที่ประกาศออกมาตอนเช้านะครับเดือนมิถุนายนที่ขยายตัวได้ประมาณ
อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตลาดคาดไว้ประมาณ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนภาพของการขยายตัวของภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินค้าที่เป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้หุ้นกลุ่มนี้ได้น้ำได้เนื้อเข้ามา แต่ว่าสิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือว่าเรา เราก็ยังไม่ ยังไม่มั่นใจในแง่ของภาพระยะกลาง ของหุ้นในกลุ่มนี้เท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะ
ฮะ
แม้ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเราเราต้องเข้าใจว่า เศรษฐกิจเนี่ยต่อให้เราจะกังวลเรื่องของการชะลอตัวดอกเบี้ยหรือว่าส่งออกตอนนี้ยังดีอยู่เนี่ยแต่ปีหน้าเนี่ยถ้าเศรษฐกิจยุโรปแล้วก็เศรษฐกิจอเมริกาเข้าสู่ภาวะ ชะลอตัวเนี่ยหรือเศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะหดตัวเนี่ยมันจะทำให้ความต้องการในสินค้าเทคโนโลยีเนี่ยมันปรับลดลงหรือไม่ครับ
ครับ
อันนี้เราเพราะนั้นการจะเข้าไปลงทุนระยะกลางเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ได้ถึงเวลาแต่ว่าแน่นอนระยะสั้นก็อาจจะ
ค่ะ
ได้รับอานิสงส์ตรงนี้แต่ในแง่ของการเก็งกำไรต้องบอกว่าเออ ถามว่ามันจะไปต่อได้ไหมมันก็เป็นไปได้ครับที่จะที่จะที่จะไปต่อเพราะมันเพิ่งจะ rebound ขึ้นมา
อืม
แค่วันนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นไปได้ว่าจะไปต่อเพียงแต่ว่าถ้าจะไปเก็งกำไรตัวฮาน่าไอ้ตัวเดลต้าเลยเนี่ยออกจะดูเสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างมีความหวือหวาอยู่พอสมควรถ้าผมจะเลือกเนี่ยผมจะเลือก
ค่ะ
เค ซี อี มากกว่า
อา
อืม
นะครับเพราะว่าได้ประโยชน์จากอุตสาหกรรมยานยนต์รถไฟฟ้าอะไรด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูว่ามันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในอัตราที่ไม่ได้สูงเหมือนกับเดลต้านะครับ
อือฮึ
อันถ้าจะมองไป มองไปที่ตัว เค ซี อี ถ้าจะถ้าจะเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มนี้นะครับจะ เค ซี อี หรือไม่ก็ลงมาที่ค้าปลีกสินค้าที่เป็นแกดเจิตลงมาก็ได้นะครับอย่างเช่นวันนี้คอมเซเว่นเริ่มมีการปรับฐานลงมาสามสิบบาทผมคิดว่าก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ปรับฐานลงมาก็เป็นโอกาสในการที่จะเข้าไปเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มนี้เช่นเดียวกันแต่ก็ขอให้เน้นเป็นระยะสั้นไว้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ ถ้าเราเหลือเวลาสั้นๆค่ะพี่วีคะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะในภาพเอ่อถ้าเรามองจากเรื่องของเฟดคืนนี้นะคะเรื่องของ จี ดี พี ไปเรียบร้อยแล้วนะคะระยะกลางเนี่ยเราวางแผนการลงทุนยังไงบ้างคะ
ต้องบอกนิดนึงก่อนว่า ตลาดยังอยู่ในช่วงขาลงนะครับเพราะว่าที่
ค่ะ
rebound ขึ้นมารอบนี้เป็นเรื่องของการผ่อนคลายการขึ้นดอกเบี้ยการผ่อนคลายในเรื่องของเงินเฟ้อว่าน่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเผชิญต่อไปก็คือการ การปรับกำไรของบริษัทจดทะเบียนลงการที่จะต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจหดตัวในต่างประเทศนะครับประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ไม่ลงหรอกไม่ไม่ไม่ได้มีภาวะเศรษฐกิจหดตัวหรอก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าตลาดอยู่ในช่วงขาลงเนี่ยเราก็ยังเก็งกำไรกันด้วยความระมัดระวังแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตลาดหุ้นไทยเราคงไม่ลงลึกเหมือนกับต่างประเทศนะครับเพราะด้วยเหตุผลว่าเราเราเศรษฐกิจของปีหน้าของเราเนี่ยโตดีขึ้นนะครับจากการท่องเที่ยวแล้วก็เงินบาทเราอ่อนลงมามากเลยเพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่ามีโอกาสที่เงินบาทจะกลับมาแข็งค่าขึ้นจากการท่องเที่ยวที่กลับมาด้วยฟันโฟลก็อาจจะชะลอการขายหรืออาจจะกลับเข้ามาซื้อหุ้นประเทศไทยมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามีการปรับฐานลงไปเนี่ยผมคิดว่าเป็น
ครับ อืม
opportunity ไตรมาสสามเนี่ยถือว่าเป็น opportunity ในการซื้อนะครับผมยังมองว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยตลาดหุ้นยังมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้แนวต้านของตลาดหุ้นในปีนี้นะครับยังมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปเห็นที่
ครับ อืม
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ จุดได้อยู่นะครับกลุ่มที่เราแนะนำเนี่ยจะเป็นกลุ่มธนาคารกลุ่มค้าปลีกนะครับกลุ่มท่องเที่ยว กลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศที่ฟื้นตัวแล้วก็ความผ่อนคลายในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับ
โอเค ได้ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่วีนะครับ
ครับผมขอบคุณครับผมยินดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ